โนอาหายนะคะ FC โนอาหาย
โนอายังยังไม่
โนอาคุณแม่ไปธุระมานะคะ โนอาหายนะคะ โนอาหาย โนอาอยู่ไหน โนอาอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นี่เอง ไปไหนมา ไปไหนมาฮะโอ้ยไปไหนมา อย่าไปนั่นไปนี่
ในว่าไม่สนว่าสนุกอย่างเดียวเลย
เจอแล้วนี่ขยายกว้างๆค่ะ
กว้าง
บ่อยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ โนอาหายนะคะ เห็นแล้วนะคะ ดูเขาจะทำอะไรนะเขาจะทำอะไรนะ
พอเปิดประตูเท่านั้นแหละวิ่งกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใช่ค่ะอะเขาจะทำอะไรคะเขาจะทำอะไรคะนั่น
ๆเล่นเขาเล่นของเขา
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
พอเปิดประตูลงมาวิ่งทั้งพี่ทั้งน้อง
ใช่ค่ะ
มาเลย
อยู่
โนอา
ไปเข้าบ้านเร็ว
ไปเลยเข้าบ้าน
มืดแล้ว ถึงเวลาเข้าบ้านแล้ว ไม่ใช่เวลาเล่น
แม่มาแล้ว ดมอะไร หาแมงกิซอนแต่แม่มาตามแล้วนะ
มันรู้นะ
อืม
รู้ว่ากลิ่นแม่มานะ มันวิ่งหนีนะกลัวแม่จะโนอา
ดูกิน
รู้ โนอากลับบ้าน โนอาลูก
ไม่สนใจเลยฝรั่งน้อยนี่
เขายิ่งยิ่งเข้าหาเขายิ่งหนีเขาได้กลิ่นเรา
อืม
มาไม่เข้าไปใต้อาคารนะตรงชายนะครับ
ขนุนเข้าบ้านลูก มืดแล้ว
มามา
หยุด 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 หยุดนี้
สั่งใคร
หยุด
สั่งใคร
หยุดนี้ หยุดตรงนี้ใช่ไหมฮะ อย่าไปนั่นนะ โนอา เอาเอาเอาฮะฮะฮะ
เอ้ยจับได้แล้ว
จับได้ยัง
จับได้แล้วมาจุ่มตอนนี้ที่นี่เนาะ
มาเลย ออกมานี่
ไปแล้วเฮ้ยไม่ไป
หืมหืมหยุดหืมหืมหืม
ไม่
หยุดเลย หยุดเลยหยุดเลยต้องร้องฮะมาอ่ะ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 
ว่า
อ่ะไปไหนมาเยอะขี่เด้อล้างรถนัด ถอยออกมาก้อนหินนี่ เอาผ้า ฉีดน้ำมันก็ออกแล้วเพราะว่าน้ำเราแรง
เช้ารอหมูเจ็ดโมงไหม
น้ำเราแรงทำตอนนี้เลย เอออยู่ตรงนี้จะมากัดทำไม ไปเลย นอนลง อะถอยถอยถอยออกมา
ตอนเช้า
มันบ่แน่นอนเวลาในการเดินทางเข้าใจบ่มันบ่แน่นอน
ครับไม่ได้ยากหรอก
บ่มื้อเช้าแค่เช็ดซื่อๆไปถอยมาสิเฮ็ดซอย นี่เห็นไหมคะ นะคะเราก็ฉีดน้ำแรงๆมันก็ออกแล้วนะคะพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่มุกดาหารกันนะคะ โนอาหายวิ่งเอาซะเหนื่อยเลย
โอ้ข้าวเสียบ่
ฮะ
ไหมยังพอได้อยู่
ได้ไหมคะ
ได้ได้
นี่ก็คือ ขนมครกพี่หนูนาซื้อมาฝากอร่อยมาก อืมเดี๋ยวเราต้องแช่ถังน้ำแข็ง อืม
บอกให้แม่ไอ้นี่ข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
บอกแม่สีข้าวไว้รอ
เราจะไปบ้านใช่ไหม
นู่นแหละ
อืม
เราเสร็จธุระอะไรกันนู่นแหละ
อืม
อยากกินแกงหน่อไม้อร่อย
อุ่นไปอุ่นไป
ฮะ ยัง กินไปโลด กินโลด
อุ่นไปโลด
อืม กินข้าวไป
กินแล้วค่ะ
มากินน้ำกัน
จัดไป กินเลยค่ะ อร่อยมาก
น้ำเงี้ยวด้วย <laughs> กินทั้งแกงหน่อไม้ทั้งน้ำเงี้ยว
อร่อย
อือหือ
นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
อร่อยอะ แกงหน่อไม้อะเจ๊กังอร่อยดี
ขนุน น้าเธอกินน้ำเฮโลบอยไหมอุ้ยแกงหน่อไม้เขาทำอร่อยมากนะคะ
น้าก็กินแกงหน่อไม้อร่อย
เฮ้ยดื้อ
นันได้กินแกงหน่อไม้ยัง
ดื้อ ดื้อ
ยังเลยครับ
ดื้อ
โห อร่อยมากนะ
อืมหมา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 
เด็กขี้ดื้อ
หาแนวกินหวานๆกันนะ FC นี่ ได้อาหารกินแล้ว แตงโมยั่วๆตอนแตงโมก่อนนอนเอ้ยแตงโมยั่วๆก่อนนอนนะคะพี่หนูนากินอ่าแกอ่าข้าวเหนียวค่ะ
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
เนี่ย เดินเดินชนหมู <laughs> เดินชนหัวเตียง
เออ นะคะ สวัสดีค่ะ
ขานี่เขียวชีช้ำไปหมดหลังขาเนี่ย
อืม ขา
เขียวจากมุมเตียงนี่แหละ
ขาชีช้ำแล้วค่ะ ลวกผักเฮ็ดหยังอะ
หืม
ฮะ
ลองผักกินก็น้ำเงี้ยว
กินแปลกๆ
หืมก็กินแทนเส้นไง ดึกแล้วเราก็กินผักแทนไม่ต้องกินเส้น
อ๋ออาไม่ใส่ผักดอง
ผักดองก็ได้
อืม กินโลดเอาที่สบาย
ผักดองบองก็ได้
เอาที่แซ่บ อร่อยค่ะ
ยั่ว
คนสวยกินอะไรก็อร่อย
ๆอร่อยมาก
อืม
ปัญหาคือ ไม่ไหวนะ ถ้าแม่บ้านจะทำกับข้าวอร่อยอย่างนี้
มันว่าทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ
อืม
อืมจะต้องบอกแม่บ้านว่า quickly quickly นะคะ แม่บ้านเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากส่วนอาหารพื้นบ้านอร่อยที่สุดเลย
ลดความอร่อยลงหน่อย
ลาบนก อืม
อืม
อืมยิ้มหน่อยยิ้มแง่ไปหาอาบน้ำ
อาบลงไหม
ยายสิมาอาบแล้วแม่หยัง
เอาตอน
บ่ยผู้ใดขี้คร้านอาบน้ำเขาว่ามันเป็นหมาบ่อเด้อนัด
อะไร
เช้ากับเย็นอาบน้ำน่ะนะ
จะกินข้าวกับแกงหน่อไม้ก่อน
อย่ามาเอาอันกลางๆบักแตงเวลากินแตงโมอย่ามาเอากลางๆหือ
ไปยัง ไปยัง
เวลากินแตงโมกินขอบมันยังแซ่บ
อืม
กลางๆเอาให้ฉันกิน
ครับครับ
เอาเมื่อแซ่บไปเนี่ยเอาเมื่อแซ่บไป。